สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้อากาศดี อากาศดีค่ะ หัวก็สิมีแดด <laughs> อันก็เลยให้ผัวมาส่ง อ่า มาหาเลาะเบิ่งเห็ด ฝนตกหัวกะเซาค่ะ เปียกเนี่ยในป่าก็เปียก มันตกซุมื้อค่ะ ก็เลยบ่ได้ออกจากเที่ย มื้อนี้ว่าอากาศดีก็เลยเลิกเรียนแล้วก็เลยมาค่ะ สิ สิมาหาประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี่แหละ แล้วก็กลับแหละ ค่ะ ตอนนี้พ้อหมู่เห็ดหมู่หนึ่งอยู่ค่ะ ก็เป็นเห็ดทรัทคานตะเรนนั่นแหละค่ะ หรือเห็ดดำนั่นแหละค่ะ <laughs> ค่ะ มาเก็บกันเลยเนาะค่ะเนาะ จังบ่เสียเวลา <laughs> มาผู้เดียวค่ะ ชายเดี่ยวค่ะวันนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ หมู่หนึ่งอยู่ <laughs> เก็บมาแน่แล้วล่ะค่ะ ดอกกำลังสวย นี่เนาะ นี่ มันออกสีดำๆแน่แล้วล่ะ แล้วก็ ไปทั้งพุ่นนะคะ พุ่น ไปพุ่นกะแมน พุ่น เดี๋ยวเห็นบ่บุ <laughs> ค่ะ ทั้งนั้นกะแมน เดี๋ยวค่ะ มาเก็บกันเลย มันสิค่ำ <laughs> มันสิค่ำก่อนค่ะ เอากรรไกรมาตัดขานำอยู่ กะ มันเป็น ตัดมันนานได้ค่ะ มันนานได้นานทั่วนานแล้ว ซั่นเดะ แต่ตัดขาอยู่นี่ก็ดีอยู่ มันก็เรียบร้อยไปเนาะ เราเฮ็ดเรียบร้อยไปเลยเสีย ถ้าข่อยมาค่ำข่อยก็ต้องฟ้าวเก็บ ก็เลยบ่ค่อยได้ตัดขาดอกค่ะ ถ้ามีเวลาก็ตัด ตัดไปพร้อมมันก็บ่ยากทีหลังเนาะ ถ้าเรามาแค่สองสามชั่วโมงจั่งซี้ ฟ้าวดึงเอาดึงเอาดึงเอาเลยค่ะ บ่มีเวลามานั่งตัด เนี่ยสวยมากดูสิ งามเนาะค่ะเนาะ มันกำลังบาน แฮ่งมาผู้เดียวแฮ่งฟ้าวดึงดึงเอาดึงเอาดึงเอา แล้วก็ ให้มันอั่น ทันเวลาจั่งซี้นะ เพราะว่ามาผู้เดียวจำกัดเวลาแล้วก็ เอ่อ ถึงเวลาผัวมารับจั่งซี้ ก็ต้องให้เรียบร้อยเด้ ต้องออกไปท่าเขาอยู่หน้าทางเลย เพราะว่าถ้าเพิ่นเข้ามาข้างในเสียมันบ่มีหม้องกลับรถ มันยากหม้องนี้ล่ะค่ะ นี่สวยเนาะ เบิ่ง หาเบิ่งไปเรื่อยๆ พอได้เก็บอยู่เดะล่ะค่ะ มื้อนี้อากาศอุ่นอยู่ ถึง เอาวางไว้นี่ก่อน แล้วไปทางพี่ค่ะ มันก็บ่หนาวดอกค่ะมื้อนี้ เป็นตาออกข้างนอกอยู่ ข้อยก็ เลิกเรียนนั่นล่ะข้อยจั่งออกมา ใกล้สิจบแล้วล่ะเรียนก็ได้ <laughs> หวังว่า เฮ้ย อันนี้มันเน่าค่ะนี่ เห็นบ่ เอาไปก็เน่าเหม็นซื่อๆเรียนอีกสองอาทิตย์ก็จบคอร์สมันแล้วล่ะ จบหลักสูตรเขา ไปสิเรียนต่อ ไปสิเรียนต่ออีกก็เรียน โอ้ย เดี๋ยวเห็นบ่ค่ะ เบิ่งยากอยู่เด้อ ลางเที่ยก็ได้ ตั้งกล้องบ่ค่อยอันนี้ ค่อยถือเอานะ เดี๋ยวสิหาอัน หม้องใดถ้าเป็นมุมตั้งได้ง่ายก็สิตั้งอยู่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเห็ดนี่ค่ะ บานแล้วล่ะ หญ้ามันปกเห็นบ่ค่ะ เนี่ยอยู่ใต้หญ้าโลด นี่สวยไหม งามเนาะค่ะเนาะ เด้อบานเบิดแล้ว กองไว้นี่กัน บางอันก็ตัดขาอยู่ <laughs> โอ้ย ขึ้นบ่ได้เบิ่งเด้อ เอาแต่อันที่มันเอาได้ นี่ สวยๆนะคะเนี่ยเห็นบ่ นี่ สิพยายามบ่พากหลายเด้อ <laughs> พากหลายมันอัน ผัวข้อยว่า เธอคือเว้าดูแท้ว่าซั่นว่า <laughs> เว้าบ่หยุดเลยเพิ่นบ่รำคาญติว่าซั่น <laughs> จักแล้วซั่นดอก หาหมู่เว้าเนาะซั่นดอก เข้าป่าผู้เดียวก็ต้องเว้าตั่วซั่นดอก บ่ซั้นมันย้านเดะ นี่ค่ะ มันอันดอกบ่ค่อยงามแม่นบ่ อันค่ำไวไวหรือเป็นเพราะว่าอันอันตะเว็นมันค่อยลงเนาะ มันอันป่าไม้มันบัง ผัดเราออกไปข้างออกจากป่าไม้เนาะ มันละเป็นแดดเปรี้ยงเลยเดะ เข้ามาในป่าละเป็นแบบค่ำไวแหม มืดไว <laughs> ค่ะ ข้อยก็เลยต้องฟ้าวเก็บเอาเก็บเอาดึงเอาดึงเอา มันอันตะเว็นมันค่อยลง มันก็บังป่าจั่งซี้นะ มันก็เลยเป็นมืดไวค่ะ สิเอาแต่ดอกใหญ่ๆดอก พอแต่อัน มืดแน่ตามัวได้บาดนี่ ตามัวเป็นเหลียวเห็นหยังก็บ่ชัดจั่งซี้นะ ก็เลย ก็เลยต้องทำเวลาต้องฟ้าวค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีหมู่อยู่น่ะบ่เป็นหยังดอก มันอันค่ำเราก็มีหมู่เว้าอยู่เนาะ นี่ค่ะ ป่านี่ปีนี้คนมาหาหน่อยเห็ดหลายๆเห็ดหลายหลาย เนี่ยค่ะ สวยเนาะค่ะเนาะเบิ่ง <laughs> แต่ดอกงามๆค่ะบานแล้ว ฟ้าวโกยฟ้าวโกย ตะเว็นค่อยลงกัน ตามัวแล้วได้บาดนี่ มาค่ะไปหาต่ออีกค่ะ ดอกบานงามๆค่ะเบิ่ง บุ้ยงามแฮง นี่ค่ะ อุ้ยขาด สิพยายามบ่ไปไว้สินี่ นี่เก็บอยู่ข้างขา ย่านตาลาย โอเค ได้หยิบหนึ่งอยู่ <laughs> เสียสวยให้บ้างดู เนาะค่ะเนาะ เพียเพื่อนๆมูมันอยู่พี่ <laughs> เพียเพีย บานแล้ว เห็นบ่ค่ะ นี่ คือสิบ่ได้ตั้งกล้องดอกมึงนี่ เนาะดึงดึงเอาด้วยเนาะ มันเป็นหลุมค่ะ ก็เลย บ่ตั้งมันละมันบานแล้ว ตั้งกล้องยากมันเป็นหลุม นี่ค่ะ สวยเนาะ เอ้ยขี้มูกกะไหล นี่ค่ะ ขี้มูกไหลเพราะว่าอันนี้ อัน ห้างเทียอัน อากาศข้างนอกเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนแปลงดุ ค่ะแต่บ่ได้เป็นโควิดเป็นหยังดอก <laughs> เป็นขี้มูกแรงสิละตลอด <laughs> อากาศมันเปลี่ยนค่ะ ถ้า ลมพัดเย็นๆแน่เสียข่อยก็ขี้มูกไหลรด <laughs> เป็นน้ำข้นเนาะ เที่ยก็แพ้ฝุ่นในบ้านเจ้าของนู่นล่ะ นี่สวย น้ำใดก็สะอ่อนเห็ดยามนั้น ข่อยพยายามสิเอากล้องเข้าไปใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะ ใส่มือถือดอกค่ะ กล้องโกโปรบ่ทันได้เอามาใส่ ใส่มือถือจักหน่อยตัดต่อง่ายนะ มันเข้าแอปง่าย นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ถ้าใส่โกโปร ข่อยต้องเข้า เข้าอัน โปรแกรมของ Adobe ค่ะ สวย เพราะมันต้องดาวน์โหลดวิดีโอใส่คอมพิวเตอร์ เราจังเอามาตัดต่อ โอ้ย อยู่ไกลแท้ก้นขี้ทัง <laughs> ยื้อซะทีเถิง เห็นบ่ค่ะ อุ้ย งามแฮงมึงดู ห่างๆกัน แต่กระดอกใหญ่ เนี่ย ตัดขายอยู่บ้านเอา มีแต่เห็ดแบบ นี่แหละค่ะช่วงนี้ นะคะหน้าเห็ดดำ หน้าเห็ดทรัทคานตะเรน ก็สิมีแต่เห็ดอันนี้ล่ะ ว่าแต่ว่าอย่าเบื่อกันเท่านั้นล่ะ <laughs> อย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อค่ะ ถ้าว่างค่อยว่างค่อยอากาศดีค่อยก็สิออกมาเก็บ ค่ะ ถ้าอากาศบ่ดีก็บ่ได้มาดอกค่ะ ฝนมันตก บ่อยากตากฝน ต้องระวังสุขภาพ ค่ะ ไปหาต่อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อีกหมู่หนึ่ง ข่อยสิบ่เข้าไปเลิกดอกค่ะ บ่ไปไกล บ่ให้ห่างถนนไกล บ่ให้ห่างถนน คัก เดี๋ยวมันสิหลง ถ้าเข้าไปในเลอะข้างในเข้าไปลึกอีกเด้อค่ะเด้อ เห็ดนี่หลายคัก เพราะบ่ทันได้เข้าไปป่าลึกเลยเด้อนี่ ถ้าแม่นมีเห็ดก็สิเน่าเบิดแล้วล่ะ ก็สิเน่าไปแน่แล้วล่ะ เพราะเห็ดข้างในในพุ่นเนาะ เข้าไปในพุ่นเลยเด้อค่ะเด้อพุ่น เข้าไปลึกไปอีก เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ ทั้งพุ่นอะ แต่ว่าหั้งบ่ได้ไป มื้อนั้นก็มากับหมู่ก็ ไปบ่ฮอดค่ะ <laughs> เห็ดมันหลายก็เก็บเอากันอยู่ข้างนอกกัน เห็นบ่ค่ะ คราวเดียว ตะเว็นค่อยลงแหน่มันสิเป็นมืดๆเลยเด้ เนี่ยจริงๆแล้วมันบ่ทันได้มืด มันบ่ทันได้ค่ำเด้ เห็นบ่ค่ะ มันบ่ทันได้ค่ำเด้ แต่ว่าตะเว็นมันอันนั้น ตะเว็นมันอัน มันค่อยลงมันป่าไม้เนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้มืด ค่ะ ก็ได้แน่แล้วล่ะ <laughs> ใส่ถุงอันนี้แหละเนี่ยค่ะ ว่าสิตัดขาให้เรียบร้อยก็คือสิบ่ได้ตัดคือเก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพ้ออีกหมู่หนึ่ง เห็ดบ่อึดค่ะพี่น้องอยู่นี่ เนี่ยค่ะ งามบ่ ข้อยก็เก็บไปถ้าได้หลายข้อยก็ประกาศขายแหน่ ขายสด ขายสดเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งข้อยก็อบแห้งไว้ จั่งซี้เนาะ อบแห้งไว้ ไว้แจก เอฟ ซี เจ้าของนำ แล้วก็ไอ้ที่อบแห้งก็แบ่งไว้ เอาแบ่งไว้ถ้าลง ลงเว็บช็อปนำจั่งซี้นะ ขายเนาะค่ะ ขายทางอินเทอร์เน็ตนำ จั่งซี้ล่ะ เพราะว่าอบแห้งแล้วนะมันเก็บง่ายค่ะ แล้วเราไปนั่นเรา เอ่อ แช่น้ำมันก็คืนตัว ก็เฮ็ดแกงเฮ็ดหยังได้ตามปกติ คือเห็ดสดเลยค่ะ ค่ะ ข้อยก็เครื่องอบไว้จั่งซี้ถ้าได้หลายข้อยก็จ่งไว้ให้ ให้ เอฟ ซี ผู้ใดที่เพิ่นมักเพิ่นอยากลองซี้ ข้อยก็ให้เพิ่นอยู่ค่ะ ก็แบ่งไว้จ่งไว้ให้เพิ่นนำ ข้อยบ่หวงดอกเห็ด อุ๊ย โทษ มันบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ มีแต่ออกแฮงมาเก็บ <laughs> ลง ลงแฮงมาเก็บซื่อๆ มันบ่อึด มันแซ่บค่ะเห็ดอันเนี้ย เนี่ยแซ่บ บางหม้องก็ออกเป็นหมู่ใหญ่ใหญ่ บางหม้องก็ดอกสองดอกค่ะ เนี่ยค่ะ ว่าพยายามสิบ่เข้ามาเลิก ก็เข้ามาเลิกแน่แล้วล่ะ <laughs> อยู่กลางละ กลางป่านะคะ นี่ ตอนนี้หมู่หลายๆมานี่ โอ้ย บ่คิดยากดอกค่ะ บ่ย้าน ไผสิหาแบบใดก็หาไปเลย ว่าแต่มี มีกำลังย่าง มีแฮงขาย่าง <laughs> ย่างไหวบ่ไปต่ออีกก็ได้จั่งซี้นะ บ่อึดแม่เห็ดอันนี้ เนี่ย ค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากลองข่อยก็เอาไว้ให้เพิ่นอยู่ ว่าแต่บอกข่อย บอกข่อยล่วงหน้า <laughs> นี่ค่ะมึงดู เก็บมันย่างไก่ไหม <laughs> ออกมันบานเบิดแล้ว เห็นบ่คะ เก็บมันย่างไก่ เออ นี่ โอ้ย ได้ฮอดหัก <laughs> สวยงาม เห็นบ่คะ บ่ได้ถ่ายรูป เริ่มมียุงแน่แล้วล่ะ ฝนเซา ยุงหลาย โอ้ย ขออภัยค่ะ <laughs> สืบขี้มูก อืม ได้แต่ดอก ขามุนเบิด เก็บแห้งหลายไปน่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เมียนบานเบิดแล้ว โอ้ยโอ้ย ข่อยเสียบไมค์ใส่โทรศัพท์นำ หางเที่ยเสียงมันบ่ดีข่อยก็ ต้องตัดเสียงเจ้าของออกแล้วก็เอาเพลงใส่ เพลงใส่แทน สิล่ะค่ะ ต้องไปเปิดเบิ่งก่อน <laughs> ว่ามันสิเป็นจั่งใด ซั่วสิได้วิดีโอแต่ละวิดีโอ บ่ง่ายเด้อค่ะ นี่ค่ะ งามงามค่ะดอก จันเถินจันเทนจังซี่ก็ดี เก็บง่าย <laughs> นี่ค่ะ โอ้ยในถ่ายรูปเป็นหน้าปกอยู่ เอ้ย นี่ค่ะอยู่ใต้เหอะไม้ เห็นบ่ <laughs> ใต้ง่าไม้ พู้นน่ะ โอ้ยยุง มื้อนี้มียุง ซุเที่ยบ่มียุงเด้ โอ้ย สีมันเหลียวบ่ใครเห็นเนาะมันเป็นสีน้ำตาลย่างขึ้นมาสูงแล้วเด้อนะเดี๋ยวสิลงไปจักหน่อยอยู่หาลงไปถ้าหาขึ้นไปอีกบ่อื้อแต่เห็ดค่ะพุ่นน่ะอยู่ใต้หญ้าถึกฝนแห่งบานบัดนี้ฝนก็ตกซุมื้อใต้หญ้า <laughs> เห็นบ่โอ้ยเน่าเดี๋ยวเนี่ย <laughs> โอ้ยขาดเครื่อง <laughs> ดึงบ่ขึ้นนี่ค่ะอุ้ยขาสวยยาวแฮงอีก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 เป็นหมู่อยู่ค่ะมึงนี่โอ้ยเพียกำลังใหญ่เห็นบ่ค่ะดอกกำลังใหญ่อุ้ยขายาวขานางสาวไทย <laughs> ดอกไหนแต่ขานี่ยาวปึดเลยขานางสาวไทยตัวนี้ขาสวยนี่ค่ะอุ้ยสวยดอกหน่อยแต่ขาสวยเห็นบ่คะพูดนะโอ้ยหักดอกหักเพียเก็บเอาไว้สั่นละ <laughs> ใส่กันตื้มกันว่าเกือบมันเอาถุงวางทับมึงดูเดี๋ยวบ่เห็นตั้งเธอเลยอยู่กับบ่เห็น <laughs> นะ กำ อืม ดอกน้อย แต่สวย เห็นบ่คะ พอได้อยู่ค่ะมื้อนี้ มาข้าวเดียวมาตอน เอ่อ บ่ายสาม บ่ายสามกว่าแล้ว นี่ค่ะ มาข้าวเดียวได้หลายอยู่พู้นน่ะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่ มื้อหน้าค่ะ บ๊ายบาย